กลับมาคุยอีกจริงๆจังๆก็คือช่วงประมาณกุมภาพันธ์เพราะว่าตอนนั้นเราเลิกกับแฟนเราก็เลยแบบเริ่มเปิดใจคุยกับหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะอืมนั่นหนึ่งในนั้นก็เป็นเขาแต่ว่าเขาดูเป็นคนที่แบบจริงจังแล้วก็ลุยแบบเดินหน้าจีบจริงจังเราที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ลักษณะการพูดคุยเขาดูแบบมีหลักมีฐานดูภูมิฐานหรือว่าเป็นลักษณะยังไง
เออใช่ค่ะดูแบบภูมิฐานดูน่าเชื่อถือแล้วก็ดูแบบเข้ามาช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อพูดตรงๆเลยคือมันค่อนข้างเข้ากันได้คลิกกันดีอย่างเงี้ยค่ะพูดคุยกันถูกคอมันก็เลยทำให้เราแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เร็วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาอยู่ในแวดวงอะไรทำไมถึงได้รู้จักทั้งตำรวจทั้งนายกทั้งทั้งข้างบนนะคะ
เขาบอกเราว่าเขาทำงานกับรัฐบาลแล้วก็ทำงานกับเบื้องเบื้องสูงเบื้องบนนะคะอันนี้ที่เขาแอบอ้างบอกเรานะคะ
เขามีตำแหน่งอะไรในทางการเมืองหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อืม
ยังไงหรือเปล่า
อันนี้
ก็บอกเขาแล้วว่าเราเขามีตำแหน่งอะไร
ที่เขาบอกเราใช่ไหมคะก็คือที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำงานให้กับเบื้องบนเป็นแบบตำแหน่งลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีเอกสารนะมีมีอะไรเขาให้เราดูไหมยืนยันว่าเขาเป็นที่ปรึกษาจริง
เขาก็ทำเป็นเหมือนนามบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรามีการตรวจสอบนะเราก็มีการเอาชื่อเขาไปเช็คในเน็ตว่าแบบเอ้ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นชื่อเขาก็เขาก็บอกว่าคือที่ปรึกษาของนายกเนี่ยมีห้าคน มันไม่ขึ้นชื่อเขาเขาบอกว่าอันนั้นคือที่ปรึกษาของนายกแต่เขาคือที่ปรึกษาของนายกก็เลยเป็นตำแหน่งพิเศษที่ไม่สามารถที่จะโชว์ในอินเทอร์เน็ตได้
ๆอืม
เขาก็จะแถๆไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าโดยโปรไฟล์ปกติเขาเป็นคนมีหน้ามีตามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วหรือเปล่า
คืออย่างนี้ค่ะในไอจีเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ถ่ายรูปกับคนที่มีชื่อเสียงหลายคนนะคะแล้วก็มีการพาเราไปเจอกับ คนใหญ่คนโตหลายคนทำให้เราแบบก็หลงเชื่อตรงนี้ด้วยค่ะ
ไปเจอในลักษณะของแบบดูแล้วดูลักษณะสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตที่ไปแนะนำจริงๆ
เหมือนจะสนิทสนมแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบคนใหญ่คนโตก็โดนหลอกด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเห็นเขาแบบเหมือนอยู่ในทีวีเวลานายกไปอะไรอย่างเงี้ยเคยได้เห็นไหมคะคณะในทีวี เขาก็มีแบบ
เออไม่ไม่เคยค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่คบหากันมาสักประมาณเท่าไหร่เขาถึงได้ดำเนินเรื่องการขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดคุย
ประมาณ เดือนน่ะค่ะไม่ถึงเดือนดีอะค่ะ
เออเอามากันเกริ่นว่ายังไงคะ
อ่าเขา เอ่อเกริ่นๆว่าอยากอยากแต่งงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออแล้วก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ตกลงเราก็รู้สึกว่ามันเร็วไปแต่ว่าอย่างที่บอกก็คืออยู่ๆสมรสพระราชทานก็ออกมาเลยก็คือมีกำหนดวันเวลาชัดเจนแล้วก็เขาก็ plan หมดอะค่ะว่าจะไปโรงแรมไหนจะจัดอะไรนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้เราแบบ เออโอเคแบบงั้นงั้นก็ก็ได้เพราะเราก็ไม่อยากแบบไม่กล้าขัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปที่เราเห็นสมรสพระราชทานเป็นลักษณะยังไง
เอ่อ เป็นใบที่เขียนเป็นกำหนดการออกมาอะค่ะ อืม โดย โดยมีชื่อของเบื้องบนด้วย มีชื่อเขาด้วย มีชื่อเราด้วย มีชื่อกำหนดการสถานที่ทุกอย่างเรียบร้อย
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วทรัพย์สินของมั่นต่างๆเขาเอามาให้ในในช่วงวันไหนหมายถึงว่าได้มีการพูดคุยสู่ขอกับคุณพ่อคุณแม่เราหรือว่าอะไร
อ่า ของที่เขาให้เนี่ย ก็คือหลังจากที่มีการพูดคุยเรื่องแต่งงาน เขาก็บอกว่า อันเนี้ยค่อย ๆ เก็บนะ เป็นสินสอดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เก็บไว้ตามที่เขาบอกอะค่ะ อืม
มีการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เราคุณพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการหา
ทาง เขามาคุยกับทางคุณแม่เรา แต่ว่า อ่า เราไม่ได้ เราคุยกับพ่อแม่เขาเนี่ย ได้ ได้เจอญาติพี่น้องเขาทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้เจอพ่อแม่เขา
แล้วพอหลังจากนั้นนะคะที่มีคนผู้หวังดีทักมาหาเราผู้หวังดีคนนี้พอจะมีหน้ามีตาในสังคมเป็น
เราไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นใคร
คนที่เรารู้จัก
อันนี้พูดตรง ๆ เพราะว่าเขาเป็นอวตาร สร้างอวตารขึ้นมา แล้วก็ทักเข้ามา แต่ว่าเขาก็รู้หลายเรื่องในสิ่งที่แบบ ที่ไม่น่ามีใครรู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราก็เลยเชื่อเขา แล้วก็ลอง ลอง ลองแบบ ติดต่อไปตามที่เขาบอกว่าแบบ อะ ลองไปสืบค้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนรู้ว่าแบบเขามี มีภรรยาอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาหลอกเรา อืม แล้วก็พอเรารู้ปุ๊บ เราก็ประกาศลงไอจีวันนั้นเลยค่ะว่าโสดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ ไม่ แบบเรื่องโลกสองใบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประกาศตัดขาดเลยวันนั้นที่รู้เลยค่ะ
แล้วอวตารคนเนี้ยเหรอที่ขู่เราว่าแบบเราอาจจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะโดนแจ้ง
อืม
ใช่ค่ะ
ความ
คืออวตารคนนี้เขาก็มาแจ้งว่าแบบ เอ่อ ค เราอาจจะไม่ปลอดภัยนะ แล้วก็แบบมีการที่ว่าเขาจะเล่นงานเราจากหลาย ๆ ด้านนู่นนี่นั่น เพราะเขาก็รู้ข้อมูลเราเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เอ่อ อย่างเช่น เรื่องการ เขาบอกว่าแฟนเก่าเราฟอกเงิน แต่จริง ๆ มันก็ไม่จริง แล้วก็ตัวเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่คือเขาก็จะเอามาเล่น หรือว่าอีกหลายประเด็นน่ะค่ะ เดี๋ยวไปคุยต่อในรายการก็ได้ค่ะ ที่แบบเขาตั้งใจที่จะเล่น แล้วก็มีการเอาเราไปพูดเสีย ๆ หาย ๆ หลายที่กับหลายคน อย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขอย้อนกลับไปถามเรื่องเงินเงินที่เขาบอกว่าเรามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเงินเทานิดนึงมันเป็นลักษณะยังไงคะหมายถึงว่าแฟนเก่าโอนเงินให้เราหรือว่าอะไร
อืม ที่เขาบอกอ่ะ
อ๋อ เขาบอกก็คือเหมือนกับแฟน คือเราทำธุรกิจกับแฟนเก่า ก็มีชื่อร่วมหุ้นกันในบริษัท แล้วเขาบอกว่าแฟนเก่าเราอะ ก็คือมีการฟอกเงิน แล้วมันจะโดนอายัดทรัพย์ เพราะว่าถือหุ้นร่วมกัน ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็กลัวเนาะ เออ แต่เราก็ยังสง ตอนนั้นเราก็สงสัยว่าแบบมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา เพราะว่าเส้นเงินมันไม่ถึงเราแน่นอน เราไม่ได้ เราไม่ได้มีการแบบใช้ เขาก็ไม่ได้การโอนเงินส่วนตัวให้เรา หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็กลัวไปก่อนว่าแบบ เออ คลินิกแบบจะโดน ปิดโดนอายัดโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามที่เขาขู่ไว้เราก็เลยแบบยอมให้ statement อะไรของคลินิกต่างๆเส้นทางการเงินของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาบอกเราต้องไปปปงไปชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาทราบ
แต่เขาไม่ได้มีการให้เราโอนเงินหรือว่าอะไรในลักษณะแบบหลอกลวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็มีค่ะมีแต่ว่ายังไม่ได้สูญเสียเยอะเพราะว่าเพิ่งจะแป๊บเดียวค่ะ
อืม
เอ่อที่เขาบอกให้โอนเงินเป็นเป็นเป็นค่าอะไรหรือว่าเป็นลักษณะยังไง
อย่างที่พี่กันพูดเลยค่ะก็คือเอ่อเขาแอบอ้างนายกว่าช่วยเหลือเราเรื่องคดีแล้วก็ให้เราอ่ะโอนเงินไปขอบคุณนายกก็คือเป็นค่าแชมเปญประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน เราก็โอนไปจริงๆก็มีส่วนอื่นอีกแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบเขาอาจจะมาขอของขวัญวันเกิดอ่าเราซื้อของแพงๆให้เขาใช้หรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะเราเต็มใจให้เขาเองก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าที่ติดใจก็คืออันเนี้ยคือการตั้งใจหลอกเลยก็คือหลอกให้โอนเงินไปให้นายกซื้อของขวัญให้นายกค่ะ
ในในทางกลับกันเราแบบมอบของขวัญให้เขาเขามีมอบของขวัญอะไรให้เราไหมหรือว่าดูแบบมีมูลค่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูแบบ
ไม่มีเลยค่ะก็คือมีหลังจากที่คุยเรื่องแต่งงานแล้วที่มีการให้ทองให้แหวนค่ะ
อืม
แล้วหลังจากเกิดเรื่องไปอะครับได้มีการติดต่อไปที่ฝ่ายชายบ้างหรือเปล่าครับเขาเขาชี้แจงว่ายังไงบ้าง
เอ่อไม่ไม่ติดต่อเลยค่ะไม่ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่เขาเอ่อเขารู้ว่าแบบเอ่อคุณกันอาจจะมาร่วมด้วยเขามีการทักมาหาเรานัดเจรจาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะอืมเขาคิดไม่รู้ว่าเขารู้หรือยัง
อืม
ณวันนี้ส่วนตัวกังวลใจหรือกลัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่มาให้คุณกันช่วยเหลือในวันนี้อยากจะให้ช่วยเหลืออะไรเป็นพิเศษยังไงบ้าง
จริงๆก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองในชีวิตและทรัพย์สินต่างๆเพราะเขาก็รู้เรื่องเราค่อนข้างเยอะนะคะก็แล้วก็ตอนนั้นจริงๆที่ตัดสินตอนแรกอะตั้งใจจะเงียบไปเพราะเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบแต่ว่าอ่าผู้หวังดีเขา ดี เอ็ม มาบอกว่าเราอาจจะถูกทำร้ายร่างกายตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องต้องหาคนมาช่วยเราก็เลยตัดสินใจทักไปทางพี่กันค่ะว่าแบบเออหนูโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะค่ะแล้วก็พี่กันก็เลยช่วยเหลือเราบวกกับเอ่อเรารู้ว่ามีผู้เสียหายท่านอื่นอีกเราก็เลยคิดว่าเราควรออกมาเปิดเพื่อให้ผู้เสียหายอีกหลายคนที่เขาอะยังกลัวคนคนนี้อยู่อะกล้าที่จะออกมาแบบเอาเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีผู้เสียหายทักมาหาเราประมาณสักกี่ราย
ก็มีค่ะ
หลายคนอยู่อืมอืมคนอยู่
มีค่ะ
ลักษณะเหมือนกันไหมครับพฤติกรรมที่
คล้ายๆกันอันนี้ผมได้คุยกับคนอื่นแล้วกันคนอื่นที่ได้นัดคุยกันผมได้คุยบ้างแล้วนะครับก็พฤติกรรมคล้ายๆกันนะแล้วตอนนี้เนี่ยลามเข้าไปถึงวงไฮโซ นะไปล่าสุดเนี่ยมีภาพ ไปเจอมาดามไฮโซท่านหนึ่งเลยนะ นั่งกินข้าวกัน นะครับซึ่งก็ห่วงว่ามันอาจจะมีคนเนี่ยที่อาจจะถูกหลอกในลักษณะแบบนี้อีกนะครับซึ่งทุกคนก็เป็นห่วงน้องเนี่ย นะมีคนโทรมาหาด้วย นะครับว่ามาเล่าว่าน้องเนี่ยจะไปตบทรัพย์เขาเหรอจะไปเอาเงินเขาเหรอซึ่งน้องเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ถูกใส่ร้ายในประเด็นนี้ด้วย นะครับ นะก็พอไม่ได้อยู่กับน้องเนี่ยก็ตัวเองดูดีเลย น้องดูแย่เลย นะครับซึ่งน้องเนี่ยเขาก็ อยากจะ เรียกร้องในส่วนของความเป็นธรรมและอยากจะชี้แจงด้วยว่าตัวน้องเองเขาก็ไม่ได้ไป จะไปตบทรัพย์ไปอะไร นะครับแล้วก็การเคลื่อนตัวหนูเล่าให้เขาหน่อยว่าเวลาเขามาแต่ละทีเขาเคลื่อนตัวเขาแต่งตัวยังไงเขาขับรถยังไงมีแบบไหนบ้างอืม
ก็คือส่วนใหญ่อะค่ะเวลาเขามาเขาก็จะมี รถนำขบวน
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราหลงเชื่อว่าแบบเออเขาสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงรถนำขบวนก็แบบแต่งตัวเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะนำแบบนำเยอะเลยอะปิดหน้าปิดหลังมอเตอร์ไซค์สองคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูขบวนยิ่งใหญ่มาก ค่ะแล้วก็มีการแบบบางทีก็แบบอ้างว่าแบบไปทำงาน กับเบื้องบนใส่ชุดแบบขาวใส่ยศติดบ่าติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ อ๋อโอเคโอเคแบบ ก็เลยแบบหลงเชื่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความน่าเชื่อถือของเขา
ค่ะ
ถ้าหลังจากนี้เขาติดต่อมาขอเคลียร์หรือว่าขอพูดคุยด้วยเราเราเราจะมีแนวทางยังไง หรือว่าเราจะดันดำเนินคดีดันศึกเลย
เอ่อ คิดว่าคงไม่ไม่ขอเคลียร์อะไรค่ะเพราะว่า เอ่อเราก็เสียหายในการถูกนำไปพูดต่อแล้วก็ เรารู้สึกว่าเรา มีเหยื่ออีกเยอะแล้วเราไม่อยากให้เขาอะต้องไปทำอย่างเงี้ยกับใครอีก ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็รอดมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะจนจนมันแบบลามหลายคนที่โดนอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราต้องออกมา take action บางอย่างเพื่อให้แบบ ไม่มีเขาเป็นหนูมองว่าเขาเป็นภัยสังคมอย่างหนึ่งอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ